สวัสดีค่ะ เอฟ ซี มันนี่ทองมีสามดาวสิพาพ่อแม่พี่น้อง มาติดตามตัวเลขกับแม่หน่อยค่ะท่านผู้ชม แม่หน่อยเข้ามาแล้วสิบงวดซ้อนเนาะค่ะเนาะงวดนี้เป็นงวดที่สิบเอ็ดค่ะท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมาก็ได้สามเจ็ดสามเจ็ดงวดนี้ฝันเห็นผีบ้าค่ะท่านผู้ชมผีบ้าเอาเด็กน้อยมาวางไว้หน้าบ้าน แล้วก็บอกเลขค่ะท่านผู้ชม นอนหลับเสือบไปอีกฝันเห็นผีผู้เฒ่า มาสองตนสองโตวมาบอกเลขค่ะท่านผู้ชม จะเป็นเลขตัวใดก็ไปรับชมกับแม่หน่อยพร้อมๆกันค่ะ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งให้ทอมีสามดาวนำไปเด้อค่ะ ก็ไปรับชมรับฟังกับแม่หน่อยพร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีครับแม่น้อย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่
สวัสดีค่ะแม่หน่อยสวัสดี
อั
ะ
ค่ะ
นเป็นตาสือกเตะปากอยู่บ่ล่ะครับงวดนี้
โอ้ย บอกว่าคันบ่ถืองวดบ่ต้องให้มาไอ้ติดทางแต่ฝนมาพุ่น
ปิดประตูหน้าบ้านไว้เลยทางไว้เลย
บ่แม่นโทษเด้อคันว่าอาจารย์มาว่าซั่นให้ล่วงไปเพิ่นลงผ่าพุ่นเลย
ลวงหนี้เลย
ค่ะ
ล่วงนี้เลยบ่ต้องให้เขามานี่เลย
บอกครับอุ้ยให้เขามาแน่
แม่น บ่ให้เขามาเลยคันบ่ถึงงวดไม่ให้เขามาเลย
อุ้ยให้เขามาซะ
บ่ให้เขามาเลย
สิบงวดซ้อนเลยได้อค่ะแม่หน่อย
นี่ล่ะว่านี่ว่าอาจารย์คันบ่ถึงงวดนี่ไกลพุ่นเลย
<laughs> ครับ ไกลหน้าบ้านไปเลย
ค่ะ
ไกลหน้าบ้านเลย
โอ้
ค่ะ
ย
คันเห็นคันเห็นนายไกลหน้าบ้านไปเลยก็บ่ถึงงวดนี่
ครับ บอกสิบงวดในงวดที่สิบเอ็ดเนาะ
โทษเด้อ แม่น
สิบงวดซ้อนแล้ว
ค่ะงวดที่ผ่านมาก็ได้สามเจ็ด
สามเจ็ด
มันละคันมาถึงวันนี้มันบ่ต้องไกลเขามานี่ได้แม่ว่าโทษเด้อห้ามเข้าเขียนไปเลย
อืม ครับเขียนไปเลย
ห้ามเข้าเขียนไปเลย
อันเป็นจังไดเรื่องเล่าวมันเป็นจังไดคือ อันคักแถเว้าสู่ เอฟ ซี ฟังหน่อย
จัก มันมาจากไหนแล้วว่าจักมัน
ไผมา
พี่บ่าทางไหนแล้วว่าจัก
พี่บ้า
แม่น
ห่วย
โทษเด้อ
อืม
ครับ
พี่บ่าทางไหนแล้วมา
อืม
ใส่กระสอบมาพอ
ใช้กระสอบมาอีก
แม่นดุนอาจารย์นี่ล่ะ
ครับ
อืม
มันก็สิมาลุ่นผมทักแต่เนาะบาดนี้
เอามา มาจังไดจังมาจังสิผมผมผมไม่ยาวไป
<laughs> ผมยาวอีก
แม่น
โอ้
ใส่เสื้อแดงเสื้อกางเกงแดงเสื้อแดง
กางเกงแดงเสื้อแดงห่วย
แม่น
อืม
ใส่ผ้ายกระสอบมา
พายกระสอบมาเลย
เฮาก็บ่ได้ถามมาผ้ายกระสอบหยังเฮาก็บ่ได้ถามแม่นบ่ล่ะ
ครับ
เพิ่นเขาก็บ่บอกเฮาบัดเพิ่นก็บ่บอกเฮาว่ากับไผกับหยังเขาบ่ได้บ่บอกเมื่อก็เด้อเพิ่นว่า
ครับ
โถเด้อทีมเล็กน้อยเว้ยนี่สองคน
ทีมเด็กน้อยไปสองคนอีกอืม
แม่น ยิงหนึ่งสายหนึ่ง
ยิงหนึ่งชายหนึ่ง
แม่นเฮาก็บ่ได้ถามว่าสิมาเอาอีบ่เฮาก็บ่ได้ว่าแม่นบ่ล่ะ
ครับ
จังได๋แล้วว่าเฮาก็บ่ได้ถามว่ามันสิมาเอาอีบ่เอาคืนบ่เฮาก็บ่ได้ถามเพิ่น
ครับ
จังได๋แล้วว่าจักคือกันบัดนี้เด็กมาตีสามบ่เห็นบ่เห็นเฮาลูกเลยบัด
บ่เห็นหัวเด็กน้อย
บ่เห็นเล็กน้อยเลย
เสียไปไสอีกบาทนี่
จักบ่จักคือกันเลย
โอ้ยเนาะ
สิว่าใช่ก็บ่จัก
เสียไปไสก็บ่ฮู้เลย
โอ้จักเลย
โอ้ยคือสร้างเป็นตาแม่น้อย
จัก สิมาเอาเลยสันสีมันก็บ่มีว่า
ก็บ่ว่าหยังอีก
บ่ว่าหยังเลย
โอ้
มันก็บ่ว่า
อืม
มาจังไดแล้วเมื่อฉันเสนอเมื่อก็เด้อสันสีมันก็บ่บอกเขา
ครับ
เมื่อเลยบัดนี้
อืม
เมื่อเลยไปจังไดแล้วเอาลูกเมื่อก็เด้อหลานเมื่อสีมันก็บ่ว่า
ครับ
ไปจังไดแล้วเมื่อเอาเอาลูกเมื่อเลยบัดนี้
เอาลูกมาเลย
แม่น
พิบ
บาดนี้จังไดเนี่ย
เอาเอาบาทนี้ยังอีกบาทนี้
เอาลูกหน่อยเอาลูกหน่อยวางเมื่อเมื่อเลยทิมกระลาดวางเกลือหันนั่น
ทิมกระดาษไปอีกห้วย
แม่น เอาเลยเรียกมันเป็นเนี่ย
กระดาษอีหยังล่ะครับแม่หน่อย
บ่จักคือกัน กระดาษแผ่นใหญ่ๆแม่น
แผ่นใหญ่เลย
เอาถุงมัดไปนี่แล้วเอาอัน
ใส่วัดในหมองไหนครับใส่
นี่นี่ของกของกงยมนี่ล่ะ
ใส่นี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 ่
นี่ล่ะแม่นแม่นนี่ล่ะนี่ล่ะ
นี่ต้นยมนี่
แม่นตอยมนี่ล่ะ
โอ้ โอ้นี่ต้นยม
จังไดเป็นเนี่ย
คือสร้างว่าเนี่ย
ไปจังไดได้ก็บ่จักคือกันเลย
อืม
ทีมมันนี่เมื่อโลดบัดนี้เพิ่นก็ว่าเมื่อเด้อ
เมื่อเลย
เพิ่นก็ว่าว่าเมื่อก็เด้อสันสีเพิ่นก็บ่มีว่า
อืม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 
จังไดเด้อมันเขียนเออนี่มันนี่
ครับ
จังไดยังว่าหนึ่งแปดสาม
หนึ่งแปดสาม
แม่น
อิหยังหนึ่งแปดสามมาได้ใส่อีกครับ
จักบ่จักเขียนไว้เบื้องต้นกระดาษอยู่นี่
เขียนโดยเบิ่งเกิ้งทีมในกระดาษนี่ละ
แม่นน่ะแม่นหนึ่งแปดสามว่าซั่น
โอ้ หนึ่งแปดสาม
แม่น
หัว หนึ่งแปดสามเห็นจะสีหยังล่ะครับแม่หน่อย
เห็นมาเขียนมาเขียนมาสีน้ำเงิน
สีน้ำเงิน
แม่น
โอ้
หนึ่งแปดสามว่าซั่น
เปลี่ยนสีแล้วเนาะแต่กี้
เปลี่ยนสีแล้วบัดแต่กี้มันสีแดงมันเป็นสีน้ำเงิน
สีน้ำเงิน
แม่น
โอ้เด็กแนวนี่สีนี่
บ่จังได๋บ่จักคือกันไงยังวะ
สองตัวเห็นบ่แม่หน่อยสองตัวเห็นบ่
สองตัวเลยสองสี่
สองสี่
แม่น
โอ้
สองสี่
คือตรงกันกับผีตายหงมาบอกแค่ล่ะ
สิแม่นบ่จัก
ผีตายหงที่ว่าไปรัดทางไปเกี่ยวเขาเนี่ยก็บอก
แม่น
ก็บอกหนึ่งแปดสามเลยเนาะครับเนาะ
แม่นแม่น
อืม
จักฝันจังได๋บ่จักคือกันไงยังวะ
ผีตายหงเพิ่นมาบอกอีกบ่
บ่บ่บ่เห็นเลย
บ่เห็นเลย
บ่บ่เห็น
เด็กน้อยน่ะบอกเลขว่าเอามาถิ่มใส่ในกระสอบน่ะ
ก็ บ่บ่บอก บ่บ่บอกเลยก็ยังว่า
บ่บอกเลย
บ่
มันให้วะล่ะ
บ่ให้เลย
โอ
ไปจัง้ได๋บ่จักบ่ให้
โอ้
เอามาเอาลูกก็เด้อหลานเด้อสันสีมันก็บ่มีว่าบักน่ะบักผู้เอามา
เห็นเลขในกระดาษตัวไหนก่อนนะ
กระดาษเช็ดสู
ในกระดาษทิชชู่
แม่น
แผ่นใหญ่เลย
แผ่นใหญ่เลยกระดาษใหญ่เลย
ตัวไหนก่อนครับ
หนึ่งแปดสาม
หนึ่งแปดสาม
แม่นก็เลขสองศูนย์สองสี่
คันถาบ่ถือล่ะ
เตะปากกันยังวะ
<laughs>
บ่ต้องให้พูนละบ่ต้องให้มาเขามาเลยให้บ่ถืองวดนี่
เออ
นี่นะบ่โทษเด้อ
ครับ
คันแม่นอาจารย์มาให้รวมกันแบบผ่าเลย
ให้ลวงไปบ้านอื่นเลย
ไปบ้านอื่นแล้วบ่ต้องเข้ามานี่เลยถ้าบ่ถืองวดนี่
โอ้เอาจังซั่นเลยบ่ครับ
เออเอาเลย
ทุ่มเลยเนาะครับ
ทุ่มได้ถ้าบ่ถืองวดนี่บ่ต้องเข้ามาหาเลย
โอ้
เจ้าของนี่นะบ่เจ้าของไอ้มาห้ามเข้าหัวจัน
บ้านบ้านเลขที่ตัวไหนก่อนครับแม่หน่อยบ้านเลขที่แม่หน่อย
แปดเจ็ด
บ้านเลขที่แปดเจ็ด
แม่น
อืมเอาเลขน้อยมาถิ่มไว้อาจสิมาบ้านเลขที่อีกเด้
แม่น
แต่ปกตินี่ กลับมาเอามาว่างไว้นี่มักจะออกบ้านเลขที่นำ
แม่น
คือพญานาคนอนคดมา นอนคดอยู่หน้าบ้าน
โคดโคดอยู่หน้าบ้าน
โอ้ยปู่พญานาคนี่ถือแม่หน่อยตีเลย
ค่ะ
อย่าไปตีเพิ่นได้แม่หน่อยบาทนี้
ตี บ่บ่รถไปก็ตีมันได้จังได
ตกบ่ได้ก็ตีเลย
ตีเลย
เอาไม้ใส่เลยด้ามเสียมเลยบ่
ไม่ใช่เลยดาบเสียห่วยโถ่แต่ว่าแม่นดาบเสียเอามาสั้นผ่าเลยใช่บ่
สันพาใส่เลย
สั้นผ่าใช่เลย
โอ้ยปู่เป็นจังไดเนาะเพิ่นอุตส่าห์หวังดีเด้ปู่นี่
แล้วตายเลยปูนี่
โอ้ยเนาะ
ไว้มันได้เป็นคน
อืม
อืม
โอ้แต่แต่แต่เพิ่นก็เพิ่นก็มาบอกอยู่ได้ว่าหั่นเพิ่นมาบอกเตอกับปู่พญานาค
เก้าห้า
เก้าห้า
แม่น
โอ้ความจำดีเนาะแม่หน่อยเนาะ เก้าห้า
หูพ่อแววเมื่อคืนนี่ มันหยังมาบอกกูอีกว่าซั่น
หือ
เจ้าของว่า
ครับ
อย่าอย่าว่าหาว่าเลย
ครับ
มีหญิงสองคน
มีหญิงสองคนมาอีก
แม่น
อืม
มีหญิงสองคนมา
เออ โอ้ครับผม
มีหญิงสองคนมาจังได๋บ่จักคือกันบัด
อืม
จะมาหยังล่ะเขาถามน่ะเพิ่นก็บ่บอกเรา
ครับ
สิชวนไปอันแจกกัดแหน่แจกซองแหน่ว่าซั่น
แจกการ์ด
แม่น
แจกซอง
ซองซองหยังล่ะ ซองหยังเพิ่นก็บ่บอกเรา
บ่บอกอีก
แม่น
อืม
ผู้หนึ่งบ่เลยว่าอันซองผ้าป่าว่าซั่น
ครับผมฮ้วย
ห่วย
อันตรายในซองป้านี่
ยังน้อยอีกว่าซองผ้าป่าว่าบ่ไปแล้วเขาสิมาแจกซองผ้าป่าเนี่ยเจ้าของว่า
ก็จะหายหัวเลยบ่
สิหายหัวเจ้าของว่า
<laughs>
เจ้าของเจ้าของก็สิหายหัวว่าจัก ซองผ้าป่าเอา
อาทำบุญครับ
มึงใส่กูมึงใส่กูไปมึงใส่กูไปซื้อซองผ้าป่าสู้จังไดกูจะใจเจ้าของว่า
ครับ อืม
มึงใส่กูไปแจกซองผ้าป่าสู้จังไดเนี่ยกูบ่ไปแม่งหรอกเนี่ยเจ้าของว่า
เนาะ เออครับไม่อืม
จังไดบ่จักคือกันบัด
จัง บ่จักอีกแล้ว
บ่จัก
อืม
ส่วนที่แท้ไปของเขาอยู่หรอก
ก็ไปนำเขาอยู่
ไปของเขาอยู่เขาชวนไปของเขาอยู่มันไปอยู่เออชวนไปของเขาอยู่
อืม ครับๆๆๆ
ไปอยู่
ครับ
จังไดนะ ไปแล้ว สิมาเฮาก็บ่ได้ถามถามมาสิมาส่งอยู่บ่ซั่นสิเฮาก็เพิ่นก็เฮาก็บ่ได้ถามเขาก็บอก
ครับ
ตื่นมาจังไดเนี่ยเขามาส่งหกทุ่มเขามาส่ง
หกทุ่ม
เนี่ย
โอ้กลางคืนเลย
แม่น
ครับ
จังไดเนี่ย หูเพิ่นแหววอยู่
หูไฟแหววนี่อีก
แม่น
อืม
เมื่อก็เด้อว่าซั่นเขาว่า
แน่นึกว่าแต่เลข โอ้ย <laughs> ถ้าหูไฟแหววนี่สำคัญเด้เอาเอาเอาแหววๆใหม่เบิ่งอิหยังเกาะเพิ่นมาบอกแนวใด
เพิ่นมาบอก
ครับ
บอกไปบอกผู้หนึ่งผู้หนึ่งอย่าว่าอย่าว่าหาเว้าเด้อ
ครับ
ผู้หนึ่งหาเว้านั่น อีหนึ่งมันเว้าว่า เก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่ง
แม่น
อืม
อีหนึ่งมันว่าเก้าหนึ่งเด้อว่าซั่นหูพ่อยแหววเด้นี่
ครับ หูไฟแหววนี่
เออแม่นอยู่ อีหนึ่งเก้าหนึ่งเด้อว่าซั่น
ครับ
อันอีหนึ่งเพิ่นว่าอัน เก้าสี่ว่าซั่น
เก้าสี่
แม่น
อืมเก้าหนึ่งกับเก้าสี่เอาจดเพิ่มเติมมาทั้งทางนี่ปากกาวงกลมไว้นะ
แม่น เก้าเก้าหนึ่งกับเก้าสี่ว่าซั่น
เก้าหนึ่งกับเก้าสี่หูไฟแหววนี่ละ
แม่น หูแหววนี่ล่ะ
สำคัญเนาะหูนี่ก็เด่น
แม่น หัวจะไม่ได้บ่จักคือกันเอง
หูนี่ก็ของยินแต่ตัวเลขเนาะแม่น้อย
หัวนี่จะตัวเลขกันยังว่า
แนวอื่นบ่แหววเลย
แนวเงินบ่แหววเลยแนวเงินบ่แหววเลย
ครับ โอ้
แนวเงินบ่แหววเลย
ย ครับ
อืม
นี่เขียนใส่นี่ทองมีสามดาวนี่นี่วงกลมไว้เอาเขียนใหม่ด้วยกันเอา โอ้มาพอแหววๆนี่
แม่น
มาสองซ้ำบ่
มาสอง
โอ้ แม่หน่อยมักตัวไหนล่ะครับระหว่างหนึ่งแปดสามกับอันเก้าหนึ่งกับเก้าสี่นี่แม่หน่อยมักตัวไหนเก้าหนึ่งกับเก้าสี่นี่มักอยู่บ่หรือสิมักสองสี่หรือห้าเก้าหรือสิมัก
ถ้าแม่นผู้น้องของมักกันมันมักเก่าเก่าห้าเก้าหกพุ่นเนี่ย
เก้าห้าเก้าหก
แม่น
เอ้าบอกไปหลายตัวมันก็ยาวเอาตามซ้ำนี่ล่ะเก้าหกบ่ได้ฝันก็บ่ต้องเอาดอกเนาะ
แม่น
ถ้าหาบ่ถือล่ะ
เตะปากเลย
<laughs>
เตะปากเลย
สุดยอดเลย
นี่แหละว่าอาจารย์
ครับครับผม
แล้วมาถึงวันนี้มันต้องเข้ามาเลยนะคุณ
เออ
ให้ล่วงไปคุณได้
เอา โอเค
นี่แหละว่า
อ่ะครับผม
อย่าให้ล่วงไปคุณได้
อันพ่อแดงไปใส่ครับพ่อแดง
ไปพุทธกับปู
พ่อแดงไปขุดกระปู
แม่น
โอ้บ่เจออีกอ่ะ
เพิ่นไปแล้วเทื่อนึงมื้อเช้านี่
บ่ครับ
แม่น
ได้บ่ล่ะครับ
แต่ตายเหลือมเพิ่นเอาไปขายได้เงินพอค่ายาสูบเพิ่นบ่มื้อเช้านี่
โอ้ย เราไปขุดกระปูครับ พี่น้องเอฟ
แม่น
ซี อ้าวบ่เป็นหยังเดี๋ยวจังสิมานำให้ใหม่เอาเลขของแม่หน่อยไปก่อนเนาะเดี๋ยวถือให้ถือให้ เอฟ ซี เบิ่งก่อนแม่หน่อย แม่หน่อยสิบงวดซ้อน ไม่ถูกให้
เตะปาก
น่าน
มาถึงกันเตะปาก
ม่วนเนาะมาหาแม่หน่อยก็ม่วนเด้อ
เอ้า
เดี๋ยวเอาลงดีๆได้ไหมครับแม่หน่อยครับนี่
เฮ็ดจังไดจน
นี่นี่มันพับอยู่หั่นมันพับอยู่หั่นเออ
คันมาคันมาแต่ว่านี่บ่เห็นไงอยู่มาต้องว่าพุ่นไงว่ะแม่น
บ่ บ่ อืมไปหยังมันน้องหว่า
ไปอันคัดของซอยเขา
โอ้ไปคัดของอู้ดูเนาะแม่หน่อยเนาะ
แม่น
นี่ล่ะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ขอให้มีโชคใหญ่ครับ เดี๋ยวสิให้ค่าน้ำชากาแฟแม่หน่อยครับแต่ก็มีของมาฝากแม่หน่อยคือเก่าล่ะครับ เอฟ ซี เนาะเลขสามตัวพี่บ่าเอามาให้ตรงกันกับเลขผีตายหงเลยล่ะครับหนึ่งสามแปดครับ เอฟ ซี
หนึ่งแปดสาม
เออเนี่ยน่ะเห็นบ่ลวงไปแล้วหนึ่งแปดสาม หนึ่งแปดสามตัดเล่นครับเนาะแล้วก็สองสี่ครับแล้วก็เก้าสี่แล้วก็เก้าห้าอุ้ยยังต้องมีสามดาวคือเขียนไปเนี่ย
เก้าหนึ่งเก้าสี่นั่นผีสองโตมาบอกผีไม่ยิ่ง
เดี๋ยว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 สิไล่ให้เบิ่ง
เก้าห้านั่นพญานาคค่ะ
หนึ่งแปดสามหนึ่งแปดสามนี่ก็คือเลขผีบ้าเอามาให้ก็ตรงกันกับผีตายโหงครับ เอฟ ซี แล้วก็พญา
นี่นะคะท่านผู้ชมเลขของแม่หน่อยค่ะท่านผู้ชมฝันเห็นผีบ้ามาบอกเลขหนึ่งแปดสามกับสองสี่ตรงกันกับผีตายโหงบอกค่ะท่านผู้ชมหนึ่งแปดสามสองสี่แล้วก็เลขผีผู้เฒ่าค่ะท่านผู้ชม บอกเก้าหนึ่งกับเก้าสี่พญานาคบอกเก้าห้าบ้านเลขที่แม่หน่อยกับบ้านเลขที่แปดเจ็ดค่ะท่านผู้ชม ประจำงวดวันที่หนึ่งธันวาคมหกแปดขอให้มีโชคมีลาภกับแม่หน่อยค่ะ แต่ก็อย่าเพิ่งฝากไปใส่เนาะค่ะเนาะอย่าเพิ่งฝากไปใส่ทองมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะไปรับชมของดีพร้อมๆกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี มื้อนี้ทองมีสามดาวได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่หลอด เกจิดังแดนอีสานจังหวัดสุรินทร์ได้มีของดีติดไม้ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ค่ะ เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ค่ะขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าย่างผ่านบ่เข้าร้าน เอาตัวนี้ไปใส่จะได้มีโชคมีลาภค่ะ ซื้อเลขซื้อลอตเตอรี่จั่งได้ถืกไปรับชมเมืองของดีกับน้องเบิร์ดอยู่ข้างในค่ะ ไปรับชมกันเลยค่ะ
สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับสำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่งวัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราตรงนี้ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ
ครับ